ถ้าหากว่าเอ่ยชื่อว่าพรานจอมก็ต้องรู้จักกันหมดเพราะว่าพ่อเนี่ยเขาเป็นหัวหน้าพรานป่าและเพียงใจเนี่ยนะก็ยังมีพี่ชายกับพ่ออีกคนนึงชื่อว่าพี่จวนแม้ พอมาพูดถึงพี่ชายคนนี้ทีไรนะ
พบกับดาวตลกน้องเต๋าครับรับบทเป็นตุจวนครับ
มันน่าหมั่นไส้ทุกทีเลยดูสิเนี่ยเป็นพี่น้องกันแท้ๆอยู่บ้านนะถ้าหากว่าวันไหนพ่อไม่เรียกไปล่าสัตว์ก็คงจะไม่ไปขี้เกียจสลังยาวจริงๆเลยพี่จวนเนี่ยไม่น่าเกิดมาเป็นพี่เป็นน้องกันเลย
อีเพียง
ดูสิอยู่บ้าน
อีเพียง โอ้โหอีสองเพียงแล้วเนี่ย
ทำไมฮะ
ไม่หันมาคุยกันเลยนินทาพี่อยู่ได้
ก็ฉันนินทาให้แกได้ยินนั่นแหละพี่จวน
อ่ะ
แล้วแกเป็นขี้เกียจจริงๆไหมล่ะ
มึงขี้เกียจตรงไหนวะพี่แค่ไม่อยากทำอะไรหนักๆเท่านั้นเอง
อืมนี่แกมาหาฉันทำไมเนี่ย
อ้าวมาหาเองเป็นเพราะว่าพี่คิดถึงมั้งเหม
อืมความจริงอะพี่ต้องไปหาพ่อนะไปถามพ่อว่าวันนี้พ่อจะไปล่าสัตว์ที่ไหน
พ่อไม่ไปไหนแล้วพ่อนอนเล่นเกมอยู่ในห้องเลย
อืมแกไม่ต้องเลยแกขี้เกียจใช่ไหมพี่จวน
นี่กูกล่าวว่าพ่อไม่ไปไหนใช่ไหมล่ะกูก็เลยแบบกูเลยออกเที่ยวซะหน่อยเว้ยเออเลยมาหามึงดีกว่า
อืม อ๋อ นี่แสดงว่าพี่น่ะจะมาชวนฉันไปเที่ยวด้วยใช่ไหมล่ะ คิดผิดแล้วคิดผิดยังไงฉันก็ไม่ไปกับพี่หรอก
มันไม่ใช่ มึงก็คิดผิดเหมือนกันเลยที่มึงคิดว่ากูจะมาชวนมึงไปเที่ยวอ่ะ
อ้าวแล้วพี่มาทำไมเนี่ย
กูมาเอาตังค์
มาเอาตังค์
อืม
ตังค์อะไรของแกพี่จวน
ก็ตังค์ร้อยนึงที่กูฝากมึงไว้น่ะ
ตังค์ร้อยหนึ่งอ๋อฉันนึกออกแล้ว
<laughs>
ที่พี่มาฝากฉันไว้ใช่ไหม
ใช่
เอาก็ฉันก็คืนพี่ไปหมดแล้วนี่
เอ้ยยังไม่ได้ให้เลย
จะไม่ได้ให้ได้ไงฉันให้กับมือฉันเลย
ยังไม่ได้ให้ว่ะ
เนี่ยพี่จวนเดี๋ยวฉันจะทวนให้พี่ฟังนะแสดงว่าพี่ต้องลืมแน่ๆเลย
เออ
เมื่อเช้าวานนะพี่มากับเพียงใจไปสี่สิบ
ถูก
และตอนเย็นก็มาไปหกสิบไม่ครบร้อยไง
ถูก และแบงค์ร้อยกูละอีเพียง กูฝากไว้แดงๆเลย
ก็แบงค์ร้อยน่ะเพียงใจเอาไปแตกไงพี่เอาไปแตกไง
อีเพียง มึงนี่มันคนยังไงวะมึงต้องใช้กูอยู่ดีๆเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ก็แบงค์ร้อยกูฝากมึงไว้ดีๆมึงเอากูไปทำแตกทำไมอ่ะ
นี่แกโตอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยฮะพี่จวน
ทำไมอ่ะ
ปัญญาอ่อนจริงๆเลยแกนี่ไม่ได้เรื่องเลย
พบกับดาวตลกน้องบาส
มึงปัญญา
แกจะมาขี้โกงได้ยังไง
รับบทเป็นพ่อครับพันจอม
บอกว่าร้อยนึงก็ไปแตกให้แกไปแล้วสี่สิบหกสิบนะพี่
มันมันจะไปเป็นสี่สิบหกสิบได้ไงเพราะกูฝากแบงค์ร้อยมึง
มึงทะเลาะอะไรกันจังเลยนะฮะ
พ่อมานี่เลย
มีอยู่สองคนพี่น้องเลยขยันทะเลาะกันจังเลยพวกมึงเนี่ย
พ่อ มึงมาก็ดีแล้ว จัดการให้หน่อยสิ
ไอ้จวนกูกูกูพ่อมึงนะ
เออ
ไอ้เต๋า รับรางวัลครับ
เออทางที่หนึ่งครับ
จัดการเลยนะพ่อ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
จัดการเลยพี่ทองด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มึงทะเลาะอะไรกันตั้งหัววันเลยวะฮะ
ก็เนี่ยแกฟังข้านะข้ามาฝากตังค์เอเพียงไว้ร้อยหนึ่งพอข้ามาเอาคืนมันไม่ยอมให้
อ๋อไอ้นั่นมาฝากตังไว้
อ่ะ
แล้วทำไมไม่คืนพี่ไปลูก
พ่อจ๋าพ่อฟังเพียงก่อนนะพ่อพี่จวนนะมาฝากตังค์ไว้ก็จริงแต่เมื่อเช้าวานนะป้าจะเพียงใจไปสี่สิบและตอนเย็นมาไปหกสิบไม่ครบร้อยเหรอพ่อ
เออ
ไอ้จวน มึงก็เอาตังค์จากอีเพียงแล้วมึงจะมาเอาอะไรอีกล่ะ
และแบงค์ร้อยค่าละพ่อ ตากับมันไม่แดงๆเลย
แบงค์ร้อย
แบงค์ร้อย
และแบงค์ร้อยพี่เขาหายไปไหนแล้วลูก
ก็แบงค์ร้อยเพียงใจไปแตกไงพ่อ
เอ้า ยังไงเองก็ต้องใช้พี่เขาอยู่ดี
ทำไม
ขนาดพ่อมาเมื่อเย็นไปกินก๋วยเตี๋ยวทำชามเขาแตกยังต้องใช้เลยเฮ้ย เอ
โอ้โห
อโอ้โห โอ้
พอกันเลยเนาะนี่พ่อฉันพอจะรู้แล้วว่าพี่จวนโง่ติดใครเนี่ย
จะโง่ติดใครก็ต้องโง่ติดพ่อสิเพียงเอ้ย
ดีเลยพ่อช่วยเป็นเพื่อนโง่หน่อยนะ
นะ
โอ้ไม่เอาอ่ะพ่อจะมาขี้โกงได้ไงเนี่ยฉันให้ไปหมดแล้วไม่
มึงไม่ให้แน่ไหมล่ะ
มันไม่ให้
ไม่ให้
ไม่ให้ก็ไม่ให้แต่ว่ามึงฟังคำกูไว้นะถ้ามึงไม่ให้กูกูก็ไม่ไปไหนแล้วกูจะนั่งอยู่ตรงนี้แหละดูซิไอ้คนข้างในมันจะออกมาเล่นได้ไหม
เดือดร้อนทั้งคณะเลย
เออ
นะ
แกนี่นิสัยไม่ดีเลย
คนอย่างพี่ซะด้วย
เออเออ เออพี่จวนพี่จวนจ๋า
อะไร
มีเงินสักร้อยหนึ่งไหมเล่า
อ้าว
ขอยืมหน่อย
แล้ว ถ้าคนอย่างกูไม่มีแล้วใครจะมีอะน้องเพียง ฮะ
มีไหม
มี
ขอยืมร้อยหนึ่ง
พอไหม
พอ
ไม่กูว่าพอให้มึงไหม
อ่ะแกบอกแกรวยไม่ใช่ไงฮะ
พอไหม
มันก็รวยรวยหลอกๆเว้ย
ขอยืมหน่อย
อ้าว อ้าว
พี่จวน
ฮะ
เพียงติดเงินพี่ไว้ร้อยหนึ่งใช่ไหม
ถูก
อ่ะเอาเงินพี่จวนคืนไป
ก็เท่านั้นแหละอีเพียง ไอ้หมดเถียงกันอยู่ได้ตั้งนาน มึงให้ตังค์กูไปไหนตั้งไหนแล้วเนี่ยป่านเนี้ย
อันนี้ไม่ได้แล้วใช่ไหมเนี่ย
แล้วนี่อะไรอ่ะ
ได้แล้วใช่ไหมล่ะ
นี่อะไร
ก็ได้แล้ว
นี่อะไรดู นี่อะไร
ตกลงกูไม่ถามแล้ว
อ่า
ไปไปเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือไปมึงอะไปไป
ฉันให้แล้วนะห้ามมาทวงอีกนะ
รู้นะกูไม่โง่ในขนาดมึงจะมาหลอกกูได้ง่ายๆแล้วนะ
ไอ้จวนพอได้เงินไปแล้วครับ
ไปเลย
ไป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 เพียงอยู่บ้านก็เตรียมให้
จ้า
จะไปไม่ถึงไหนครับ
เตรียมทำกับข้าวรอพ่อหรือเปล่า
ได้เลยพ่อเดี๋ยวพี่ใจทำกับข้าว
เหมือนคิดอะไรได้ครับหวนกลับมาแล้ว
ข้าวอร่อยไว้รอพ่อเลยนะ
ได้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  หยุดหาอะไรเงี้ยมึงอะ
อะไรของแก
หาตังค์ดิพ่อ
อ้าวเพียงก็ให้มึงแล้วมึงมาหาอะไรอีกล่ะ
ก็ที่ข้ามอยู่ร้อยหนึ่ง
เออ
อีเพียงใช้มาร้อยหนึ่งก็ต้องเป็นสองร้อย
เออ
ทำหายที่ไหนสักร้อยหนึ่งไม่รู้เนี่ย
แกมันอย่างเงี้ย
คนโอ้ย
สมน้ำหน้าแกไม่ต้องมาทวงฉันแล้วนะ
ไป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  เฝ้าบ้านให้ดีนะเพียง
แล้วนะพันตองกับไปชวนลูก